ต่อนะคะไปกันที่กองละครรหัสริษยากองนี้หนุ่มสาวช่อง 7HD เขาประชันฝีมือกันแบบเต็มที่เลยแหละค่ะเริ่มจากพระเอกของเรื่องนะคะน้องแบงค์อาทิตย์ค่ะน้องเกรซพลตามด้วยนางเอกพิ้งค์พลอยปภาวดีแพรวเชอร์มาวีคือมีนางเอกแล้วแน่นอนก็ต้องมีนางร้ายทางนี้ค่ะคุณสจีวงขออภัยไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ อืม ไม่ใช่อ๋อ
เปรม
น้องกุ๊กกิ๊กกชกรมาเสริมทัพความร้ายและก็มีนางร้ายรุ่นพี่คุณพิมพิมพันธ์ค่ะ
โอ้คนนี้เล่นเล่นร้ายได้แบบลึกมากอ่ะ
ก็มีเหมือนกัน เชื่อเฉือนสีหน้าแววตาอารมณ์อะเต็มที่เลยอะ
เชื่อเฉือน
เรื่องนี้คนเยอะนะเรื่องก็เยอะเหมือนกันเรื่องที่ว่าคือเรื่องราวในละครเริ่มจากฝั่งหนุ่มๆนะคะแบงค์และเกรซนี่คือเจอหน้าไม่ได้ต้องมีเรื่องให้เหนื่อยทุกทีเลยแต่คนที่เหนื่อยไม่ใช่สองหนุ่มนะคะอยู่ที่สาวคนนี้อะพี่หนุ่ม
ครับ ทำไมครับ
ผู้หญิงสองคนห้ามผู้ชายสองคนเอาอยู่
ใครวะฆาตกร ระวังคำพูดเอาไว้นะ
อย่าตีกันอีกเลยว่ายอะเขาชกกันใช่ไหมหนูดูหมดสภาพสุดเลยอะพี่
ทำไมเนี่ย
พี่เกดแรงเยอะมากคือแบบไม่ไหวหลังๆคือแบบเกาะอย่างเดียวแล้วก็แบบอ่ะจะสะบัดไปไหนก็เรื่องของพี่เลยอะ
เนี่ยควรออกไปได้แล้ว
คุณ
ผมจะอยู่กับนายศิวาสองคนเท่านั้น ผมเอาไม่ใช่
เออ
อะไรดูความกุ๊กกิ๊กของเขาอุ้ยขำน้องแพรวไหมล่ะเกาะแน่นเลยค่ะแพรวเกาะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกเลย
ไม่จากเกรซเขาแรงเยอะนะเออ แรงไม่ไหวแพรก็ตัวจริงตัวนิดนึง
ใช่เกาะแน่นเต็มทีเอาฝั่งสาวๆก็ไม่น้อยหน้านะคะทั้งพิ้งค์พลอยปภาวดีเรื่องนี้น้องพิ้งค์พลอยมาแบบฉีกแนวดราม่าจัดเต็มชีวิตมีแต่การเอาคืนบอกอย่างนี้เลย
ครับ โอ้โหแก้แค้น
ดูฉากนี้นะคะฉากนี้บอกเลยว่านางร้ายนี่แพ้ราบคาบไปเลย
ก่อนเลย
ได้ไหมโอ้ได้ร่วมกันนู้น
นี่ก็สำหรับความน่ารังเกียจของเธอ
คือเป็นฉากที่เขาชุลมุนแล้วตบกันแล้วเราก็อายนักข่าวเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้เราไม่มีใครฟังแม่
มีหลายซีนที่เป็นอย่างนี้ที่แบบว่าสนุกสนุกมันๆอย่างนี้
ค่ะก็จะบอกว่าซีนนี้ใช้พลังกันเยอะมากทุกคนเลยนะคะ เป็นซีนที่ใหญ่มากๆเลยก็เป็นซีนที่มันอีกซีนหนึ่งเลยยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ
อื
สุดยอดคือเห็นน้องพิ้งค์พลอยบู
ม
ค่ะ
เตะต่อยกับคู่ต่อสู้แต่ไม่เห็นแบบฟาดฟันลงมือลงไม้ตบหัวหัวอ่ะเรื่องนี้นะคะรหัสริษยาเนี่ยมีแต่การฟาดฟันกันนะคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแนวดราม่าเข้มข้นพระเอกนางเอกเขาแอบปิ๊งกันแต่มีเรื่องให้ต้องแก้แค้นกันไงแล้วชื่อเรื่องรหัสริษยาแปลว่ามีรหัสที่ซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นคุณต้องติดตามรหัสนี้มันสำคัญยังไงมันมีความแค้นอะไรอยู่ในนี้มันมีปมอะไรต้องจัดการเร็วนี้อย่างแน่นอนค่ะ
เออ วันนี้ตบไง เออ อ่า อืมนี่